กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ท่านประธานสภาที่เคารพสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ผมก็ฟังมาทั้งผู้ ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะครับก็มีความคิดเห็นที่ อันเป็นประโยชน์นะครับที่ผมจะนำไปดำเนินการต่อไปหลายๆเรื่องด้วยกันสิ่งสำคัญประการแรกคือเราต้องเริ่มต้นด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันก่อนนะครับ ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาจากอะไรนะครับ ก็ต้องเรียนว่า ประเด็นสำคัญก็คือรัฐบาลในทุกสมัยนั้นก็จะต้องมีหน้าที่ในการพิจารณาการนำทรัพยากรธรรมชาติออกมาใช้อย่างเหมาะสม สถานการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รัฐบาลในช่วงนั้น ก็ได้เห็นชอบตามกฎหมายพรบการประกอบกิจการเหมืองแร่พศสองพันห้าร้อยสิบ เชิญชวนให้มีการลงทุน ด้วยการลดค่าภาคหลวงออกใบอนุญาตสำรวจออกใบอนุญาตประทานบัตรและใบอนุญาตประกอบโลหกรรม สนับสนุนให้มีการทำเหมืองทองในเขตจังหวัดพิจิตร ซึ่งนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นก็ได้เดินทางไปต้อนรับการเปิดเหมืองการผลิตทองคำเพื่อทำประโยชน์ให้กับประเทศและผู้ลงทุนที่เป็นผู้ถือหุ้นส่วนน้อยจากต่างประเทศซึ่งปัจจุบันนั้นก็ยังคงเป็นบริษัทเดิมอยู่นะครับนี่คือเหตุผลคือความเป็นมา จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รัฐบาลต่อมาก็ได้มีการระงับการต่อใบอนุญาตประทานบัตรจำนวนหนึ่งแปลง ยาวนานมาจนถึงปัจจุบันเพียงหนึ่งแปลงนะครับมีอยู่หลายแปลงด้วยกัน โดยเหตุของความไม่ชัดเจนในหลายเรื่องซึ่งก็เป็นปัญหาที่มีการฟ้องร้องเกี่ยวขั้นตอนการออกใบอนุญาตแต่เรื่องฟ้องร้องก็ยังอยู่ในขั้นของศาลปกครองจนถึงปัจจุบัน นอกจากนั้นยังมีปัญหาของผู้ร้องเรียน เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพที่เกิดจากสารพิษตกค้างจากการทำเหมือง ต่อมาในช่วงของรัฐบาลคสช.เข้ามาทำหน้าที่ ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว และการเข้ามาบริหารบ้านเมืองในขณะนั้นก็ถือว่าประเทศอยู่ในสภาวะไม่ปกติ รัฐบาลก็ได้พิจารณาการนำทรัพยากรธรรมชาติออกมาใช้อย่างเหมาะสมเช่นเดียวกัน ซึ่งนั้นมีข้อโต้แย้งมากขั้นตอนการอนุญาตขาดขาดความรัดกุม และเพื่อเป็นการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะครับที่ต้องใช้เวลาในการทบทวนข้อกฎหมายพรบการประกอบกิจการเหมืองแร่และกรอบนโยบายเกี่ยวกับการทำเหมือง เพื่อจะลดปัญหาที่หมักหมมมายาวนานรัฐบาลมีความชอบธรรมที่จะดำเนินการใดๆที่เห็นว่าที่เห็นว่ามีความจำเป็น ท่านประธานครับ เป็นที่ทราบดีว่าภายหลังจากการปรับปรุงพรบการประกอบกิจการเหมืองแร่พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ นี่ปีหกสิบแล้วนะครับ มีการออกนโยบายการทำเหมืองแร่ใหม่ในปีเดียวกัน มีบริษัทเอกชนที่มีความสนใจในการทำเหมืองต่างๆได้เข้ามาขอใบอนุญาตใหม่และขอต่อใบอนุญาตเดิมแล้วกว่าหนึ่งร้อยราย ซึ่งเป็นการดำเนินการตามปกติ ถ้าเอกชนรายใดมีขีดความสามารถทำตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนด ต้องการขอใบอนุญาตในการประกอบอาชีพก็เข้ามายื่นเรื่องให้ครบตามขั้นตอน ก็มีสิทธิได้รับใบอนุญาตและการจัดประชุมเพื่ออนุมัติใบอนุญาตก็เป็นไปลักษณะของคณะกรรมการพิจารณา บริษัท อัคราก็เป็นบริษัทหนึ่งถึงแม้ว่าจะมีผู้ถือหุ้นของบริษัทจะมีคดีความฟ้องร้องต่อรัฐบาลไทยแต่ก็มิได้เป็นข้อจำกัดสิทธิต่อบริษัทอัคราที่จะเดินเรื่องขอต่อใบอนุญาตได้นะครับ ตามที่ประธานบัตรหนึ่งแปลงของบริษัทอัคราหมดอายุในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งขอต่อใบอนุญาตไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ยังถูกระงับการต่ออายุ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีอีกสามแปลงที่ใบอนุญาตจะหมดอายุเพิ่มขึ้นมาอีกสามแปลงนี้จะหมดอายุภายหลังที่บริษัทอัคราหยุดกิจการปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และได้ขอต่ออายุไว้แล้วตั้งแต่ก่อนหมดอายุนะครับมันมีอยู่หลายหลายแปลงหลายขั้นตอนหลายระยะเวลาด้วยกันนะครับ ดังนั้นการที่เรามีพรบประกอบกิจการเหมืองแร่ สองพันห้าร้อยหกสิบ ใหม่ขึ้นมานั้น ทางบริษัทอัคราได้ยื่นเอกสารเพิ่มเติมเพื่อขอต่ออายุทั้งสี่แปลงที่ค้างอยู่ในคราวเดียวกันตามกรอบเวลาสัมปทานที่เหลืออยู่ ซึ่งบริษัทอัครานั้นก็ได้ทำตามขั้นตอนเช่นเดียวกันกับบริษัทเอกชนรายอื่นๆที่เข้ามาขออนุญาตจึงจึงเป็นที่มาของการได้รับการต่อใบอนุญาตประทานบัตรจำนวนสี่แปลงในปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อการแลกเปลี่ยนกับอะไรกับรัฐบาลทั้งสิ้นโดยรัฐบาลไม่ได้ตั้งเงื่อนไขใดๆเป็นไปตามกฎหมายพรบแร่ใหม่นะครับ ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้งานให้ผมซึ่งเป็นรัฐมนตรีทราบว่าบริษัทอัคราก็เหมือนบริษัทเอกชนรายอื่นที่ดำเนินการขอต่อใบอนุญาตหรือขออนุญาตต่างๆตามขั้นตอนที่เป็นไปตามกฎหมาย ท่านประธานที่เคารพ ประเด็นสำคัญก็คือการต่อใบอนุญาตสี่แปลงดังกล่าวเป็นแปลงเดิมที่อนุญาตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตามลำดับ ถ้าผมจะถูกตีความว่าการต่อใบอนุญาตนั้นเป็นการยกทรัพยากรธรรมชาติหรือยกสมบัติของชาติให้กับเอกชนตามอำเภอใจข้อกล่าวหานี้เป็นการกล่าวหาตั้งแต่รัฐบาลในยุคนั้น หรือว่าเป็นการข้อกล่าวหาที่ขัดต่อนโยบายการทำเหมืองตั้งแต่อดีตที่ผูกพันมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ผมก็พยายามจะแก้ไขปัญหานะเพื่อจะทำให้ทุกอย่างมันเดินหน้าไปให้ได้นะครับ เท่านั้นเอง ประการต่อมาเรื่องการขออนุญาตการขอต่อใบอนุญาตการอนุญาตการสำรวจเป็นหน้าที่ของกระทรวงอุตสาหกรรมตามปกติที่ขอหลักการกับคณะรัฐมนตรีไว้แล้วซึ่งในการบัตรนั้นไม่ได้มีขั้นตอนมาเกี่ยวข้องกับนายกรัฐมนตรีเพียงแต่รับทราบการดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายทุกประการนะครับ ดังนั้นตามที่ผู้อภิปรายอ้างถึงการอนุญาตอาชญาบัตรพิเศษการสำรวจจำนวน สี่สิบสี่ แปลงนั้นผมขอทำเข้าใจว่าผู้อนุญาตการสำรวจนั้นจะต้องรับเงื่อนไขการรับการอนุญาตว่ามีขีดความสามารถในการสำรวจ เพราะการรับอนุญาตแล้วไม่สามารถสำรวจได้ก็จะต้องจ่ายเงินตามที่ร้องขอทำแผนไว้ที่กระทรวงอุตสาหกรรม และค่าธรรมเนียมในการได้รับอนุญาตสำหรับแปลงสำรวจจะเพิ่มขึ้นทุกปีถ้าไม่ส่งคืนพื้นที่ซึ่งก็เป็นไปตามหลักการสากลทั่วไป รวมทั้งเมื่อสำรวจเจอแล้วก็จะต้องรายงานให้กระทรวงทราบเพื่อพิจารณาผลประโยชน์เข้ารัฐซึ่งข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลระดับกระทรวงที่สามารถสอบทานได้กับกระทรวงที่รับผิดชอบได้โดยตรงนะครับ ขอยืนยันกับท่านว่ากับท่านประธานไปยังสมาชิกสภาและพี่น้องประชาชนว่าการดำเนินการของรัฐบาลจำเป็นต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศประชาชนเป็นหลักและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายรัฐบาลไม่ได้ต้องการทำเหมืองหรือยึดเอาเหมืองมาเป็นของรัฐนะครับอาจจะมีความเข้าใจที่ไม่ตรงกันตรงนี้ นะครับเพียงแต่ว่าขอให้ปฏิบัติตามระเบียบหรือกฎหมายเรื่องพรบแร่ใหม่ให้ถูกต้องและสมบูรณ์นะครับ รัฐบาลในสถานรัฐบาลในสถานการณ์ปัจจุบันยินดีต้อนรับนักธุรกิจนักลงทุนที่สามารถปฏิบัติการตามกฎหมายสร้างประโยชน์ให้กับพื้นที่กับประชาชนไม่ก่อให้เกิดผลกระทบ หรือให้มั่นใจว่าไม่ก่อความเสียหายให้กับสภาพแวดล้อมรวมทั้งการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ประโยชน์อย่างสมดุล เรื่องนี้ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอยู่ในระหว่างการพิจารณาของอนุญาโตตุลาการผมขอให้การอภิปรายนี้เป็นไปด้วยความระมัดระวัง ไม่เกิดความเสียหายต่อความน่าเชื่อถือของประเทศเรานะครับ คำถามหลายข้อเกิดจากการอนุมานของผู้อภิปรายเองที่พยายามจะบิดเบือนให้พี่น้องประชาชนเห็นว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นแล้วอย่างร้ายแรง ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นจริงทุกครั้งผมก็ได้ตอบคำถามในการอภิปรายมาเสมอเสมอมานะครับแต่ผู้อภิปรายอาจจะไม่ได้ตั้งใจฟัง ผมได้เรียนให้ทราบเสมอว่าการเจรจานั้นเกิดขึ้นโดยคำแนะนำของคณะอนุญาโตตุลาการ ซึ่งเป็นทางออกที่ดีสำหรับกรณีพิพาทนี้ เนื่องจากมีความเข้าใจกันนะครับมีความไม่เข้าใจกันอยู่หลายประการเพราะฉะนั้นการเจรจาบนความไม่เข้าใจกันต้องใช้เวลาและอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดคู่เจรจาอยู่แต่ละประเทศคนละประเทศก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ใช้เวลาในการทำความเข้าใจ ประการต่อมาผมได้อธิบายเป็นครั้งที่สองไปแล้วว่าการฟ้องร้องของคิงเกตนั้นเป็นเพราะความไม่เข้าใจและคิดว่าบริษัทลูกในประเทศไทยไม่รับความเป็นธรรมถูกเรื่องปฏิบัติเพราะมีผู้ถือหุ้นเป็นบริษัทต่างชาติข้อฟ้องร้องจึงระบุว่ารัฐบาลมีเจตนายึดเหมืองอย่างคืบคลานโดยไม่ต่อใบอนุญาตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เข้าใจผิดว่าประเทศไทยนั้นจะเข้าไปทำเหมืองเสียเอง ซึ่งไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับ ประเทศไทยต้องการจะยึดกิจการและสิ่งของในกระบวนการประกอบธุรกิจให้ตกเป็นของรัฐ จึงแสดงออกมาในรูปแบบของรายการต่างๆที่คิงเกตคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเช่นการไม่รับการต่อใบอนุญาต ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หลักการสำคัญของรัฐบาลก็คือมุ่งหวังประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนและประเทศชาติ การปฏิบัติต่างๆของหน่วยงานต้องเป็นไปตามกฎหมายและหลักธรรมาภิบาลซึ่งหน่วยงานกระทรวง ก็มีการรายงานสิ่งที่ปฏิบัติอยู่ในแหล่งข้อมูลข่าวสารของกระทรวงอยู่แล้ว ข้อสรุปก็คือ ไปสู่การเจรจา การเลื่อนการคำ การเลื่อนการอ่านคำพิพากษา กระบวนการปฏิบัติของฝ่ายไทยเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายทั้งสิ้นรวมทั้งกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่สามารถจะได้รับอนุญาตใดๆเรื่องการทำเหมืองในเขตอนุญาต เขตอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตโบราณสถานโบราณวัตถุพื้นที่เขตปลอดภัยและความมั่นคงแห่งชาติหรือพื้นที่แหล่งต้นน้ำหรือป่าน้ำซับซึมตามมาตราสิบเจ็ดแห่งพรบแร่ปีหกสิบ การใช้มาตราสี่สิบสี่ ผมไม่เข้าใจว่าผู้อภิปรายมีความพยายามและความปรารถนาอย่างยิ่งยวดเพื่อจะชี้นำให้เกิดความเข้าใจผิด เพื่อผลประโยชน์ของใครก็แล้วแต่นะครับโดยไม่คำนึงถึงพี่น้องประชาชนที่จะต้องเสียประโยชน์ เพราะการเจรจานั้นเป็นการเพื่อทำความเข้าใจ นะครับให้เกิดผลดีและส่งผลดีที่สุด นะครับเหมือนผู้อภิปรายอยากให้ประเทศชาตินั้นเสียหายอยากให้ผมเสียหายนะครับอยากให้ผมมีความผิด นะในการใช้มาตราสี่สิบสี่หรือกฎหมายปกติตามคำแนะนำของกระทรวงของกระทรวงให้ยุติการทำเหมืองเป็นการชั่วคราวการฟ้องฟ้องร้องผ่านกลไกทัฟซ่า ก็คงยังคงทำได้ได้อยู่ดี ถ้าผู้อภิปรายเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวนั้นไม่ถูกต้องชอบธรรมก็ควรอธิบายให้เกิดความเข้าใจไม่ควรนำมาผูกเรื่องกับเหมืองทองเพื่อประโยชน์ของใครกันแล้วแต่นะครับสิ่งที่เราทำก็คือการแก้ปัญหา นะครับแล้วมาตราสี่ที่ออกไปถ้าไปดูในสารละเอียด เขาเขียนไว้ว่าเป็นเรื่องของการต้องไปตรวจสอบไปดำเนินการและให้ทุกเหมืองทุกประเภทจะเหมืองทองกี่เหมืองก็ไปทำให้ อยู่ในกรอบของกฎหมายแก้ไขปัญหามันมีทั้งผิดทั้งถูกก็ให้ไปแก้ไขในส่วนที่ยังมีปัญหาอยู่แล้วก็หลายเหมืองที่มันก็มีการปิดไปในเวลาเดียวกันด้วยแล้วเมื่อเขาแก้ไขแล้วเขาขออนุญาตมันก็เปิดใหม่แล้วทุกตัวแหละนะแต่เฉพาะในเรื่องของเหมืองแร่ตรงนี้อาจจะมีความไม่เข้าใจ ที่เขามองประเด็นแรกว่าเราต้องการจะยึดเหมืองเขาซึ่งมันไม่ใช่นะครับซึ่งอันนี้ก็พูดคุยกันดีอยู่ในคณะอนุญาโตตุลาการอยู่แล้วแนวโน้ม ก็การลงทุนก็จะอาจจะก็คงต้องเดินหน้าต่อไปแล้วต้องให้ความเป็นธรรมเขาในเรื่องของเอ่อที่เขาขอต่ออนุญาตแล้วทำไมไม่ต่อให้เขาในช่วงนั้นที่ผ่านมา มันลากพันกันยาวอย่างนี้แหละครับมันเป็นมหากาพย์อย่างยาวอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นผมเข้ามาเนี่ยรัฐบาลเข้ามาแก้ไขต้องแก้ไขปัญหาทุกอย่างทุกประการให้มันเดินหน้าไปให้ได้ทั้งนี้เพื่อใครครับเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนในพื้นที่นะแล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพให้เขา แล้วเขามีรายได้ประเทศมีรายได้วันนี้แร่ก็ต้องถลุงในประเทศไทยไม่ได้ส่งไปต่างประเทศนะครับหลายอย่างเราแก้ไขไปแล้วตามพรบใหม่ที่เกิดขึ้นทั้งนี้เพื่อผลประโยชน์ของชาติและประชาชนของเราเพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่มันเป็นปัญหา ขอให้เข้าใจว่าการแก้ปัญหานั้นมันยากซะยิ่งกว่าการทำอะไรใหม่ๆแก้เรื่องเดียว ที่มันทับซ้อนมาหลายปีเนี่ยมันยากยิ่งกว่าทำเรื่องใหม่ๆทั้งสิบเรื่องเลยซ้ำไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาได้มันก็ด้วยความร่วมมือของพวกเราที่จะเข้าใจซึ่งกันในสภามิใช่จับจ้องในทุกประเด็นแห่งปัญหาเพื่อผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่ผมดีใจนะครับที่ฟังทั้งสองฝ่ายพูดมาในวันนี้ผมถือว่าก็มีทั้งผู้ที่เข้าใจมีที่ผู้ที่ยังไม่เข้าใจนะครับสิ่งใดไม่เข้าใจก็เป็นหน้าที่ที่ผมจะต้องรับไปดำเนินการและชี้แจงแต่ผมไม่สามารถจะพูดได้ว่า ใครผิดหรือถูกในเวลานี้เพราะมันอยู่ในกระบวนการยุติธรรม นะเพราะฉะนั้นระมัดระวังด้วยการพูดจาอะไรต่างๆขอให้ระมัดระวังนะครับถ้ามันเกิดปัญหาเกิดขึ้นมาในอนาคต คงไม่ใช่ผมคนเดียว นะมันก็ต้องย้อนกลับไปสู่ตั้งแต่รัฐบาลปีไหนก็ไม่รู้นั่นนะ นะ แล้วทำไมไม่ได้แก้ปัญหามาตั้งแต่ตอนนั้นผมก็ย้อนไปมันก็มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมานะให้เข้าใจซะบ้างว่าปัญหาทุกปัญหาในวันนี้ที่มาวิมาอภิปรายในรัฐบาลในสภาในครั้งนี้ บางงานเนี่ย เคยรับการแก้ไขมาไหมไม่เคย เมื่อมาแก้ไขรัฐบาลนี้แก้ไขเสร็จยัง ก็ไม่ทราบ ไม่รู้ไม่ฟัง บางอย่างอยู่ในกระบวนการ ก็ตีให้แตกตั้งแต่ต้นผมถามว่าประเทศไทยมันจะไปตรงไหนกันนะ มันจะไปตรงไหนครับของท่าน แต่ถ้าท่านมุ่งหวังว่าจะตีรัฐบาลจะล้มรัฐบาลจะให้นายกออกให้ได้ ผมว่า ไม่ถูกครับ ไม่ใช่หน้าที่ของท่าน หน้าที่ของท่านคือไปเข้ากระบวนการ นะเมื่อวานมีผมลาออกลาเอิกยื่นใบลาออก เก็บไว้ให้ตัวเองกันแล้วกัน นะฮะผมยังไม่ลาออกนั่น ขอบคุณครับสวัสดีครับ